มาแล้วครับวันนี้ ด่านแก่นจันทร์คือเก่า โอ้
วันนี้วันเดินป่านะ
ฝนตกบ่ได้กรีดยางก็เลยมาเที่ยวภู มาดูน้ำไหล
เรามาแก้เซ็งกัน
นี่
มาแก้เซ็ง มาแก้เซ็ง
มาดูบรรยากาศนำกันเนาะครับเนาะ โอ้ ได้การเด้ โอ้โห ดอกใหญ่ เอฟซี เจอแล้ว เห็ดข้าวแป้งครับ เอฟซี โอ้ย บ่อยากคักปานใด เอ้า
จะมานี่เลยนี่ มานี่ โซนนี่ เห็ดอันนั้นขาวๆ นั่นน่ะ
แม่นบ่ ออกตลอด
หลายเห็ดอันดอกอันเห็ดข่า เห็ดขก เห็ดข่า
เป็นไงมื้อนี้ เป็นไงเชฟว่าผลงานเนี่ย
ยังบ่เห็นมื้อนี้
มันบ่ออกบ่
ยังบ่ออกอยู่
ใส่ฮะน้อ
ถ้าก็ได้ ยังบ่พอ
แจ๋ว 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 เอ้า ลุ้นไปเบิ่ง ภูนี่แหละ
ตามมันออกคักมันต้องนี่โลด
เขาก็ผ่านมาสองคนสามคนอยู่ในนี่ บ่มี ส่องตาเขาก็บ่ได้
รอบก่อนแล้วเขาก็ได้มาเอานั่นนี่แหละ
แม่นบ่
คราวเดียวเต็มตาขึ้นมานี่
อันที่หาบลงรอบก่อนน่ะได้
เออ แม่น นี่เอาแถวนี้เลย นี่เลาะ
เออ เอา มื้อนี้ก็ต้องมาเลยเนาะ
เฮ็ดทานกันจะได้พวกจะเสือก่อน
เออ โอ้ นี่ พี่เห็ดเพียงใส่ดองสามดอกนี่ อุ้ย อุ้ย เห็ดผีเบื่อเด้อ เอฟซี นี่ บ่เป็น บ่เป็น ปาด เอฟซี ภูเขา คักอีหลี โอ้เนาะ คักคักคัก ภูเขา ภูเขา ปล่อยเลยครับ มีฮอดถ้ำเว้ย โอ้ นั่งพักซะก่อน เจอแล้ว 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 เอฟซี เจอแล้ว ดอกใหญ่ โอ้โห ดอกสวยๆ โอ้ เห็ดแดง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พุ้นเนาะ คุ้มแล้วมื้อนี้ คุ้มแล้ว เอฟซี นี่ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแดง นี่ มา
ใหญ่ เห็ดกระแป้งอันนี้นะ
ครับ
ไปเดี๋ยวมันอันนั้น
สองดอก พุ้นดอกทั้งพุ้นมัน เออ ดอกนั้นแหละยังเอาได้ผมว่า นี่
กระแป้ง
โอ้ย เมื่อย หิวน้ำ กินน้ำก่อนพี่ซี โอ้ย มื้อนี้พกข้าวพกน้ำมากินพร้อมเด้ โอ้ มาผู้เดียว ถ่ายรูปกันยากอยู่ ให้พี่เพิ่นถ่ายให้นะครับเนาะ ก็พอได้แก้ เพิ่มพลังก่อน เมื่อย เพิ่มพลัง กินน้ำพร้อม กินน้ำบ่ต้องกินหลายนะครับ มันสิอันนั้น มันสิลงเท้านะครับ การเดินป่า มื้อนี้สิมาบอกว่าเฮามีเตรียมข้าวพร้อมนะครับ แนวกินกับข้าวเฮาก็เป็นหมากถั่วดินแผ่น รับรองอร่อยแน่ครับวันนี้ แต่ว่ายังบ่สายครับ ยังบ่กิน เฮาสิเดินอีกจักหน่อยก่อนนะครับเนาะ โอ้ เอฟซี ผมอยากให้เบิ่งอัน เอฟซี เบิ่งวิวนะครับ เบิ่งวิวสวยๆ ไปเบิ่งวิวนำกันครับ เบิ่งครับ เบิ่งนี่ ธรรมชาติ พุ้นนะ คักขนาด ดูก่อนสิ น่าจะเป็นเห็ดกระแป้งนะครับเนาะ โอ้ น่าจะเป็นเห็ดข่า เห็ดตัวนี้นี่มีรสชาติแบบหืนๆ นะครับ หืนนะครับ เอาได้ กินได้ครับ เห็ดตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดหน้างัวครับ เอฟซี ดอกงามๆ งามอยู่ครับ อันนี้ก็ได้ โอ้ นี่ดอกหนึ่ง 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 อ่อนๆ เลยครับตัวนี้ อ่อนๆ เลย นี่ ตัดตีน นี่ครับ เจอแล้วเอฟซี ดอกใหญ่ สามดอก สี่ดอกนู่นๆ อ๋อ ตัวเฒ่าแล้วครับพวกนี้ ตรงนี้เอาได้ครับ หนึ่ง อันนี้เลยจ้ะ เอาได้ปะ สอง โอ้ เฒ่า นี่ อ๋อ ตัว เห็ดอีหยังวะ คักอีหลี นี่ เอาครับ มื้อนี้เอา เอาแล้วมื้อนี้ อื้อหือ เต็มตาเลยครับ รอบนี้ อ่ะ อื้อหือ เนี่ย อ๋อ ตัวดอกนี่แม่น เอาได้บ่ครับ โอ้ย มันเฒ่า มันเฒ่าครับ ว้า บ่มีบ่ดอกอ่อนมันเนาะ ฮะ อ่อนก็บ่ปานใดครับ โอ้ บ่มีดอกอ่อนเลย ดอกอ่อนไปทางใด หาเบิ่งกันนะ บ่มี ไม่มีดอกอ่อน มีแต่ดอกเฒ่า แวะอีกแล้ว แวะอีกแล้ว ใส่หาตาน่ะ
โอ้ย หาก็ได้น้อยเดียวหั่นน่ะ
โอ้ ไข่ก็มีเนาะเจ้าเนาะ โอ้โห หมานแท้ คนรู้จักภูเห็ดไข่เหยเนาะ
ไปเรื่อยๆ นะ มันหักโพกมาเท่าไหร่
เอาได้หรือยัง
เอานั่นนี่แหละ มื้อนั้นสองตัว
คักขนาด
มันเป็นทำนี่แหละ เอามื้อนั้นก็ได้
แม่นบ่ ยังบ่ไข่เนาะ บ่ปาดเบิ่งบ่ จะขาวจะได้บ่เนาะ ชัวร์ เป็นอะไรล่ะ เอฟซี ฮะ อย่า เอฟซีกับพ่อเอฟซี โอ้โห สวย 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 สวย
สวย
มาเที่ยวภู ออกว่ามาสำรวจ เออ เห็ดอะไรพึ่ง เห็ดอะไรพึ่งวึ่งอยู่ เห็ดซี้น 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 โอ้
โอ้ เขาพาเที่ยวป่าเที่ยวดง
อ้าว เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก เอา เก็บ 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 เก็บ
บ่แม่นปวกน้อย ปวกจิก
ปวกจิกบ่ โอ้ย งามงาม นี่ โอ้ย เฮ้ย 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 หมากกอโหลนก็มีบ้านี่ มันออกหมากเบิดแล้วพี่น่ะ มันวิดยาม โอ้ย แข้วแห้งๆ เนาะ คักอีหลี
โอ้ย กันมาตัวลงก่อนนะ เก็บมาต้มนี่
เออ พักก่อนพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ย่างจนขาลาแปงแซงเลย
ก็มาพูดลากับแปงแซง
โอ้ย
บ่แม่นลาธรรมดาเด้ ยังมาถ่ายเอาอีกยังเด้
ว่ามาหาลงกู
เออ
มันนิ่งสัตว์
น้ำนางไม่หันไป
เออ มันแปลหัดเกิมมามามื้อไหน
เออ น่ะ กินนมล่ะ
มันแม่นบ่
หิวข้าวละ เริ่ม
หิวข้าวละ เจอแล้วครับ เอฟซี สองครับ สองดอกพอได้แก้กระใส สุดยอดแล้ว เอา เจอแล้วครับ เอฟซี เบิ่งครับ ดงเห็ดข้าวแป้งพุ้นน่ะ เพิ่นบ่ได้เอาเด้ โอ้ โอ้ เอาแต่นี่ เนี่ย มื้อนี้บ่เอาครับ เพิ่นว่ามันเฒ่า มาฮอดหม่องเนี่ยสิเลือกแหน่จักหน่อย นี่ นี่ เพิ่นบ่เอาเด้ เพิ่นสิเอาแต่ดอกหนุ่มๆ เนาะครับเนาะ แนวนี้ แนวนี้ นี่ แนวนี้ยังได้อยู่ เพิ่นบ่เอา นี่ นะ นี่ เพิ่นสิบ่เอาครับ เพราะว่าเพิ่นว่ามันเฒ่านะครับ เพิ่นสิเอาแต่ดอกจีมันมั้ง ฮอดหม่องมันออก มันสิออกประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ เพิ่นจะเอาจีมันนะนี่ นี่ เอาจีแนวนี้นะครับ นี่ แนวนี้ เพิ่นสิหาจีแนวนี้ เพิ่นว่ามันจะกินแซ่บ เพิ่นว่านี่ นี่นะ นี่นะครับ นี่ มันสิเป็นจีอยู่ จีน้อยๆ แต่ว่ามันหักยังบ่แก่นี่ กินแซ่บครับ เนี่ย นี่ นี่เห็ดนะ เห็นเพิ่นบ่เอา นี่ นี่เห็ดนะ เพิ่นบ่เอาครับ เพิ่นจะเอาแต่จีมัน ไปแล้ว เงียบกริบ ใช่แหละ อย่างสวย นี่ โอ้ เห็ดไข่ดินภูครับ เห็ดไข่เหลือง
เห็ดไข่เหลืองสวยเลยนี่
อ้าว โต
ไข่ดินเพียงเขาเอิ้น
คักเนาะ
เออ ครับนี่
โอ้ เสียหันตา เบิ่งแหน่กว่า เห็ดเจ้างามแท้ เห็ดเพียงใส่สองดอกนี่ ไอ้นี่ แม่นเห็ดเผิ่ง เห็ดนี่บ่
ยังเห็ดเผิ่งได้ดอกนึง
โอ้โห
นี่ฮะ โอ้
ไข่บ่
สวยงาม
เออ ใช่บ่
โอ้ อ้อม เห็ดไข่มันเกิดทั่วทีปทั่วแดนนี่นี่ ตูมๆ ใช่ไหม โอ้
เห็ดไข่หินนะนี่นะ ถ้าเห็ดไข่ไอ้นี่นะ เห็ดไข่ที่มันอยู่ตามโพนเด้อไอ้เนี่ยเด้อเห็ดไข่ตรงนี้นะ
โอ้
อันนี้นะเห็ดไข่หินนี่นะ หลังมันจะเขียวๆ เนี่ย
โอ้ งามเนาะ สวย
ได้หลายได้
ป๊าด
ได้หลายได้เห็ดไข่นะ
อ่ะ คักคักคัก เอฟซี โอ้โห น่ะ เห็นไหม
นี่ไง
เห็ดไข่หินอีกแล้วเนาะ
ไข่หินอีกแล้วนี่
อันนี้หอมเลยนี่นะ
หอมอยู่
นั่นน่ะ
นี่ไง โอ้โห ใส่ตรงไปตะกร้าเล็กๆ นะ
ตัวเอฟซีมาเบิ่งถ้ำ เออ นี่มึงนี่ อันนี้ก็มัน อันนี้ก็ถ้ำมั้งนี่ ถ้ำลงมาไปพุ่นบ่ เฮ็ดได้เฮาสิลงเบิ่งได้นะ
มันลงบ่ได้แล้ว ขนาดกูไม้ยังเหลือเห็นแต่ปลายมันนี่ว่า เออ
เออ
หน้าผามันสั้นลงพุ่น
อ๋อ โธ่
มันบ่เห็นแล้วเนาะ
ย่านแม่นอยู่นี่ก็ได้เนาะ
แม่นแต่พาพี่ละไปนะ แม่นแต่พี่ละไปนะ
อันนี้ห้วยขี้หมูบ่
ฮะ ห้วยขี้หมูตะลงปุ้นไกลๆ พุ่นน่ะ
ฮะ
มันต้องพุ่นมันจังเห็นนะ ไปอยู่พุ่นจังเห็นห้วยขี้หมูน่ะ
เออ
โอ้ มันอยู่
มึงเนี่ย ไม้นั่นค้ำกันคักกันเลย
ลงบ่ได้เด้อ ลงบ่ได้
ถ้ำโรงพยาบาลเขานะโพน
มันทั้งจะไปเห็นอยู่นะ บ่จักจะคือ
ตอนนี้คันมันเข้าได้นะ คันมันลง
ลงพุ้นมีทางขนาดนะ ทางอยู่พุ้นแต่ว่า
แดงครับ เอฟซี พุ้นน่ะ อุ้ย งาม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 ๆ เลย จู้
คืออยู่เด้
คือแล้วนะ นี่ตำป่นนะ โอ้ จบ จบ จบ
สิหักเห็น เดี๋ยวก็บ่ดี อันน่ะหัก เอาโลดนี่ก็ได้
โอ้โห เห็ดละโงกขาวครับ เอฟซี
เห็ดละโงกขาว
โต
บานเลย
คักขนาด
มันเห็ดละโงกขาว
กว่าจะเจอ
กว่าจะเจอได้ โอ้ย
อื้อหือ
เอา ขาว เอา มาได้ โอ้ย
เชื่อบ่
ฮะ
บ่เชื่อแล้วมัน
เชื่อแล้ว แกงได้อยู่ แกงได้ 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 ตัวนี้เป็นเชื้อนะ เขาเอานะนี่
เออ ตีนมันบ่ เออ
สรุปดีใจที่ได้มาใช่ไหม
โอ้ย ก็บ่ได้ว่า นี่เพิ่นถ่ายทำนี่แหละเด้อ หมู่เจ้าเด้อ เพิ่นได้เฮ็ดหลายน่ะ ตามมันดีที่ให้ได้ ยังบ่ได้เฮ็ดน่ะ เอ้า เขาอีกเขาเอิ้นมาเองอีก
ก็โอเคอยู่ครับ เอฟซี เต็มตา เต็มตา วันนี้ก็มาเดินป่าอีกแล้ว สนุกมาก ตามที่บรรยายในคลิปนะ เอฟซี ผู้ใดอยากมากะติดตามมาเด้อ มันพี่พราน โอเคนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้